ชวนพี่น้องมาดูต้นพญาไม้นะครับ ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากนะครับ โดยเฉพาะใบนี้จะแหลมนะครับ แล้วก็หนา นี่ครับ เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นมันนะครับ มัน นี่ครับ ออกเป็นใบคู่นะฮะ สลับกันอย่างนี้นะครับ ออกตรงกันข้าม เป็นไม้ไม่ผลัดใบครับพี่น้อง แล้วก็ค่อนข้างหายากแล้วนะครับ ไม้พญาไม้เรียกว่าต้นพญาไม้ นี่ครับ อันนี้ก็เอามาปลูกแทรกไว้ในสวนยางพารา ปลูกได้ประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ทดลองดูนะครับว่าเขาจะผ่านแล้งไปได้ไหม โดยใช้หลักการ ใช้ต้นยางพารานะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยง เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ อันนี้ปลูกระหว่างต้นของยางพารานะครับ นี่ครับ เพราะว่าระหว่างร่องนั้นผมปลูกไม้ป่าใหญ่แทรกไปแล้วนะครับ ทางนู้นนะฮะต้นยางนาต้นมะค่าโมง ทีนี้ก็เลย อยากจะอนุรักษ์พันไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นการทดลองเอาไม้ข้ามเขตมาปลูกดูบ้างนะครับ ผลจะเป็นอย่างไรอ่าเดี๋ยวติดตามนะครับว่าเขาจะสามารถต้นยางพารานั้นจะสามารถเป็นพี่เลี้ยงรักษาความชื้นในดิน แล้วจะทำให้ต้นพญาไม้ต้นนี้ แล้วก็อีกหลายๆต้นที่ปลูกเอาไว้ผ่านแล้งไปได้หรือเปล่านะครับต้องมารอดูชมกันต่อไปนะครับ